ขอเสมอแอ เลสมาเลแถนเต็งฟ้า อย่ามีบาปถ้ามีบาปเฮาไถจับลงงามไถจีวา ขอบกำลังกั้ง ถ้ามีบาปเฮาบาปต่อ ไม่ป๋าไผหนามหนา อันนี้นะสาวเอิญฝ่ายฟื้มสิบแม่ล่ายังสาว ฝ่ายฟื้มสาว แม่แปงยังน้อย ฝ่ายเก่าห้อย แม่แอบเป็นสาว สาวปูนกายปานขวนบ่าวสาวตัดก้อนสิบสองปันปัว มาปัวสองหาง พวงเต้าผู้หลวงเอานางลง ลิ้นปิ้นแขนซ้ายก้อนผินวีเวอร์ สายเซอร์ซอง เมื่อเหนือบินปีน ตอดมาหลิงขึ้นเมืองฟ้า เจอยามดึกถิ่มกบ สายมาปีนขึ้นกวายสายก้อนย้อนยามสายแหว อันแอวขวางสายในมันไป คือดังเขือฝันละฝันซ้าย คือดังสาวน้อยเขือผม ตอดมาขายเมื่อหาดอน ตอดมาก้อนเมื่อหาหล่า ตอดมาดุ่งขึ้นฟ้า เอาสายหล่าตบมือหับเอาเนอ
ต๊อดมาขายเมือหาดอน ต๊อดมากอนเมือหาหล้า ต๊อดมาดุ้งขึ้นฟ้า มาขายโยนหงโยนหง
หับเนอมาก้อนสายฝ่ายข่อยผู้ให้ตอดเสายาหมางยาหมางเล
หับเน้อมะกอนสายเหลือง ใครมีจูก๋วงเมืองฮับมะไหล่ละเล
ตอดมาก้อนหาล่าตอดมาฝ่าหาคู ไผเป็นแม่จูหับหาไหลเลล่าเล
ต๊อดมะกอนหาหล้า ต๊อดมะฟ้าหาคู ไผเป็นป่อจูฮับเฮาได้เลพี่น้องเล
หับเนอพี่น้องหับเนอ มาก้อนสายดีไผแม่ดีหับหาไหลเล
ฮับเน้อพี่น้องฮับเน้อ มะกอนสายเฝือ ไขมีเจือฮับมะไหล่ละเล
ถ้าอีสูหับบ่ไหลหาจิไปสอผ่าสุเล
มาซังหล้ามาซัง มาคะนังคิดคะนอง คะแนงคะนุงคะนังกันเล
มาปะมาเว้ามายืน อื่นอือคือโตมายืนอยู่หั่นกะเลยพี่น้องเอ้ย
ปะยูฮีมะเห็นแอยาลับหูลับตาก็ว่าไปซิ่น
บ่แม่นจูบะยะมะจ๋าบ่แม่นมันตามะยะจะเว้ากันเลย
ผู้บ่าวผมอุดมันเปลืองน้ำมัน ผู้บ่าวหูตันมันเปลืองกำเว้า ผู้บ่าวขี้เหล้านอนเฝ้าแต่ไหไชยา
สอแอล่ะสอแอสอยักยักสอยอยอยสอห้าห้อยปั่นหมื่นแสนสอ มาสอแป๊ผืนดีลงหมสองสร้าง มาสอผ้าหน้ากว้างลงหมตอดก้อน
เฮาสูไปสอกับลุงกับตา สอกับปูจ๋ำขา สอกับย่าเจ๋า มะมีอ้ายปืนเน้อพี่น้องเน้อ
สอแอล่ะสอแอสองอดงอดสองอยงอยสอห้าห้อยปั่นหมื่นแสนสอ มาสอแป๊ผืนดีลงหมสองสร้าง สอตังผ้าหน้ากว้างลงหมตอดก้อน
เจ้าลานมาแสนสวน ปูเป๋านวลกระสวนบางจ้าง ผ้าหน้ากว้างอยู่กับเมืองทันที แต่ผืนดีอยู่กับเมืองพม่า ผ้าน้อยผืนนี้หาจิมอบเฮาสู่เลพี่น้องเล